Aglaonema Super White วางใกล้กับ Super Red ก็ดูสวยงามนะคะ aglaonema Super White ผลิใบสีขาวสวยๆ มาให้เราได้ชื่นชมค่ะ ชอบอากาศชื้น ชอบพื้นที่ที่สว่าง แต่ไม่ชอบแสงแดดโดยตรง ควรรดน้ำเมื่อสังเกตว่าหน้าดินเริ่มแห้ง ใช้วัสดุปลูกที่ระบายน้ำได้ดี เพื่อไม่ให้น้ำขังในกระถางค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามาชมอโกลนีมาไม้พุ่มขนาดเล็กต้นนี้ค่ะ และอโกลนีมาขนาดกลางอีกต้นหนึ่งนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ อโกลนีมา Super White ผ่านไปหนึ่งปีเริ่มออกดอกเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ทั้งสองกระถางนี้กำลังออกดอกนะคะ เมื่อออกดอกแสดงว่าเขาเริ่มโตสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วค่ะ นำลำต้นไปขยายพันธุ์ได้ เพราะต้นแข็งแรงเพียงพอแล้วนะคะ นี่ใบเหี่ยวดึงออกนิดนึงค่ะ หากเรามองแค่สัดส่วนความสูง ไม่น่าจะเป็นไปได้จะนำต้น Super White ไปขยายพันธุ์นะคะ หากเจอใบเหี่ยวดึงออกได้เลยค่ะ เพราะการดึงใบเหี่ยวเป็นการกระตุ้นให้แตกยอดใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ หากเราเก็บใบเหี่ยวไว้ก็มักจะไม่ค่อยแตกยอดใหม่ค่ะ อีกต้นหนึ่งที่จะนำมาให้เพื่อนๆดู ต้นนี้มีชื่อว่าหยกกาญจนา ก็เป็นการออกดอกครั้งแรกของต้นหยกกาญจนาเหมือนกันนะคะ ปลูกเลี้ยงมาประมาณหนึ่งปี ออกดอกสองดอกค่ะ เอ่อ แดดแสงแดดส่องนะคะ จึงมองดูสะท้อนแสง เอามือไปป้องก็ป้องไม่ไหวค่ะ <laughs> แสงก็ยังผ่านมาอยู่ดีนะคะ ช่วงนี้เวลานี้นะคะ คือแปดโมงเช้าแต่แดดแรงค่ะ แสงก็ส่องผ่านมานะคะ อาจจะดูไม่ค่อยชัด ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยค่ะ ต้นหยกกาญจนามีลูกนะคะ มีลูกสามหน่อ อ่า หนึ่งปีเขามีลูกสามหน่อค่ะ เนี่ยสามหน่อกำลังเติบโตนะคะ นี่ไม่ใช่ใบหยกกาญจนาค่ะ เป็นใบของเสน่ห์จันทร์ซึ่งอ้อมมาทางนี้ อ่า ย่าให้ดูลูกนะคะ นี่ลูกของหยกกาญจนา หยกกาญจนาเป็นไม้พุ่มเตี้ย แต่รูปรูปทรงรูปร่างสูงค่ะ รูปร่างสูง เดี๋ยวมาเทียบกันดูนะคะ กับ Super White เอาสองต้นที่มีอายุงานที่มาอยู่ที่บ้านย่าย่าก็ประมาณหนึ่งปีนะคะ มาเทียบกัน ซึ่งต่างก็มีดอกค่ะ เป็นดอกครั้งแรกของทั้งสองต้นคือทั้งของ Super White และหยกกาญจนา มาเทียบนะคะ โดยเอาระดับปากกระถางเป็นฐาน เอาปากกระถางให้เท่ากัน ความสูงของปากกระถาง อ่า ลงมาให้เท่าๆกันนะคะ อ่า นี่กระถาง Super White สีขาวนะคะ ความสูงของ Super White เทียบเท่ากับลูกของหยกกาญจนานะคะ ความสูงเท่ากันเลย เป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ยเหมือนกัน แต่คนละขนาดกันนะคะ ซุปเปอร์ไวท์ขนาดเล็กกระทัดรัด ซึ่งเหมาะที่จะนำวางบนโต๊ะ ส่วนหยกกาญจนาก็เป็นไม้พุ่มเตี้ยที่มีขนาดรูปทรงสวยงามเหมาะที่จะวางไว้หน้าบ้าน เพราะเขาเป็นกระถางใหญ่ ดูรูปทรงแล้วเติบโตนะคะ ซึ่งผิดกับซุปเปอร์ไวท์พอมาเทียบปั๊บนะคะซุปเปอร์ไวท์ขนาดเท่ากับลูกของหยกกาญจนา แต่อายุงานหรืออายุต้นอายุเท่ากันนะคะ คือประมาณหนึ่งปีเศษค่ะหยกกาญจนาออกดอกพร้อมทั้งแตกหน่ออ่อนมาด้วย คือให้ลูกมาด้วยนะคะสามหน่อ ส่วนซุปเปอร์ไวท์ให้ดอกอย่างเดียวนะคะ ไม่มีหน่อ มีแต่รากโผล่พ้นขึ้นมา ซึ่งจะคอยเตือนเรานะคะ ว่าควรจะเติมสารอาหาร หรือวัสดุปลูกเพิ่มให้แล้ว เพราะลำต้นยืดยาวค่ะ ลำต้นนี้สามารถนำไปขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ แม้ว่าต้นเขาจะเป็นไม้พุ่มเตี้ย ถ้าดูจากการที่เขาเจริญเติบโต คือมีดอกแล้ว คือต้นเติบโตแข็งแรงแล้วค่ะ นำไปขยายพันธุ์ต่อได้เลย หากเราเลี้ยงต่อไปนานๆ ต้นก็จะถดถอยไปเรื่อยๆนะคะ aglaonema เป็นไม้ที่ทนแล้งได้ดีค่ะ แม้ไม่ค่อยรดน้ำ เขาก็เจริญเติบโตอยู่เป็นปกตินะคะ เพียงแต่ถ้าหน้าดินแห้งมาก เราก็รดน้ำให้หน่อยหนึ่งนะคะ แล้วหมั่นเด็ดใบล่างๆออก ไม้บางต้นไม่ยอมผลัดใบเองค่ะ ใบก็จะเหี่ยวคาต้นอยู่อย่างนั้น เราต้องเด็ดออกนะคะ ดอกนี้ก็เหมือนกัน ควรจะเด็ดออก หากปล่อยไว้ก็จะเหี่ยวคาต้นค่ะ นี่ดอกในกระถางนี้ก็ดึงออกค่ะ รวมทั้งดอกของหยกกาญจนาด้วยนะคะ เดี๋ยวย่าจะเปิดให้ดูนะคะ โอ้ยเน่าแล้วค่ะ นี่ค่ะดอกเน่า หากเราปล่อยไว้บางครั้งก็จะเน่าคาต้นแบบนี้นะคะ เพราะเขามีกาบใบหนึ่งกาบที่หุ้มเกสรตรงกลางอยู่ บางทีกาบใบนั้นห่อหุ้มเราก็ไม่เห็นการเน่านะคะ ก็ดึงออก อ่า แล้วก็ต้นเขาก็จะได้นำอาหารที่จะมาเลี้ยงดอกไปเลี้ยงส่วนต่างๆของลำต้น ทั้งลำต้นทั้งใบค่ะ ต้นไม้มีใบหลากสีก็ทำให้ดูสวยงามนะคะ การออกดอกของต้นอโกลนีมา ไม่ใช่ว่าต้นเล็กแล้วไม่ออกดอก ต้นโตๆออกดอก คงไม่เกี่ยวกันนะคะ คือเมื่อต้นมีความพร้อม มีสภาพแข็งแรง มีอายุพอสมควร ก็ออกดอกเสมอค่ะ ไม่เกี่ยวกับว่าต้นเล็กหรือต้นโต อย่างซุปเปอร์ไวท์และหยกกาญจนา จะเห็นว่าขนาดต่างกันมาก แต่ความเจริญเติบโตเท่าเทียมกันค่ะ คือกำลังออกดอกเป็นครั้งแรก ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย